คุณจากนี้ไปจนถึงนิรันดร์บอกว่าอยากมีแฟนทำยังไงดีครับนะคะ <laughs> ไปจีบสาวสิคะ หลังจากจบไลฟ์อาจารย์นะคะใครเป็นกลุ่มเป้าหมายก็ไปจีบได้เลยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเช็คก่อนว่าเขาโสดหรือเปล่านะคะเนาะ เอาจริงๆในเรื่องราวของผู้ชายที่อยากมีแฟนเนี่ยต้องมาดูตัวเบอร์ด้วยนะบางคนอยากมีแฟนแต่ว่าในเบอร์มีเลขศูนย์เยอะเหลือเกินอย่างเงี้ยค่ะเอาแฟนมาก็จะกลายเป็นรักแท้ดูแลไม่ได้นะเพราะว่าเลขศูนย์มันจะเป็นเลขแบบว่าชอบอยู่ในถ้ำ <laughs> เป็นเลขมนุษย์ถ้ำเป็นเลขเข้ามุมเหมือนทำเอาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะเข้ามุมไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากสุงสิงกับใครแล้วถ้าบุคลิกเราเป็นบุคลิกที่มักจะเข้ามุมตลอดหรือว่าเป็นบุคลิกที่ไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะสุงสิงอะไรกับใครแล้วคุณจะมีแฟนไปเพื่ออะไรมีที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยมีนะคะลูกค้าเนี่ยประมาณว่า อยากจะมีในเรื่องราวของความรักแต่ว่าตัวเบอร์ตัวเองดันเป็นเลขศูนย์ในเบอร์นะคะก็เรียกว่าอาจจะมีแฟนแล้วไม่ค่อยดูแลทิ้งๆขว้างๆเขามีเพื่อสนองกิเลสตัวเองว่ามีแฟนแล้วนะแต่ไม่ดูแลอย่างเงี้ยค่ะพอมีแฟนมาอยู่ด้วยแฟนมาร่วมแชร์ริ่งใช้ชีวิตร่วมกันก็จะรู้สึกรำคาญรู้สึกลำใหญ่เขาเพราะว่าตัวเองเป็นคนโลกส่วนตัวสูงอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นอย่างนั้นก็แนะนำว่าอย่าไปมีมันเลยหรือถ้าอีกทางนึงก็คือเลิกใช้เบอร์ที่มีเลขศูนย์นะคะก็ใช้เบอร์ที่เข้าสังคมหรือว่าใช้เบอร์ที่มันมีปฏิสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีที่ไม่โลกส่วนตัวสูงซะนะคะคุณจะได้มีแฟนแล้วก็แฮปปี้ดีดาร่วมกันเป็นชีวิตคู่ที่มีความสุขนะคะ